สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมาทำปลาโลไก่ปลาโล ให้ใช้แบบนี้ใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ ผงปลาโล นี่ค่ะใช้แบบสำเร็จรูป ไก่ก็มีมีน่องแล้วก็มีปีกมีเนื้อนิดหน่อยเพราะหยวนสองคนไม่มี ไม่มีใครกินเยอะ แล้วก็คิดว่าจะใส่อันนี้ด้วย เตากีเตากี จะใส่เตากีด้วย นี่ค่ะไก่ เดี๋ยวเอาปลาโล หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องปลาโลผสมไก่น้ำหมักไก่ก่อนกับเครื่องปลาโล ใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนี่น่ะแต่ว่าไก่เราก็ใส่ไม่เยอะแต่ถ้า ใส่เยอะกว่านี้ใส่ก็คือ หนึ่ง หนึ่งกิโลปีกไก่ หนึ่งกิโลครึ่งนะ <coughs> หมัก หมักไว้ หมักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะไปเจียวกระเทียม โอเคนะคะ ตอนนี้เจียวกระเทียมโอ้ยอยู่ สงสัยมีน้ำใส่ในหม้อนะคะเจียวกระเทียม นี่ค่ะเจียวกระเทียม ใส่เต้าจี้ลงไป หม้อมันอยู่ไม่นิ่งเลย <laughs> แล้วก็ใส่ไก่นะคะ ใส่ไก่แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ ผัดไก่ให้พอสุกนะคะพอสุกแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย ใส่น้ำแล้วเราก็ อืม ใส่น้ำเราก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลหนึ่ง สามช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำสองช้อนชา และใส่รากผักชีน้อยๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สุก สุกแล้วก็ใส่ไก่ต้มลงไปในห้าฟองนะคะ ใส่เต้าหู้ขาวหนึ่งแผ่น แต่ว่าเต้าหู้ขาวไม่มีก็ใส่เต้าเต้ากี่นะคะว่าใส่เต้ากี่ เดี๋ยวดูดูเวลาใส่ไข่ลงไปนะคะ ตอนนี้ใส่น้ำแล้วแล้วก็ เติม รสชาติที่ว่าเมื่อกี้บอกนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลน้ำน้ำตาลทรายสอง สามช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวสองช้อนและซีอิ๊วดำสองช้อนนะคะ แล้วใส่รากผักชีนิดหน่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูเวลาใส่ไข่
สุกแล้วใส่ไข่ลงไปแห่หนุยแห่หนุย ใส่ไก่ต้มสี่ฟองก็พอ อยู่กันสองคน คงจะกินไม่หมด อีกสิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีห้านาทีเราก็ใส่ผักชีได้เลยค่ะ
นี่ค่ะพะโล้ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ <laughs> กินได้เลย ตำง่ายๆ ใช้ผงพะโล้เดี๋ยวนี้ตำง่ายๆหน่อย อร่อยนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ทุกคนแอดได้มีกำลังใจทำ YouTube นะคะ